สวัสดีครับอ่าวันนี้เรามาเล่น เกม Dungeon Defender นะครับ อันนี้วันนี้เราเป็นตัวพระ Monk นะครับ อ่า ขอเสียงคุณแก๊ปหน่อย
Hello.
อ่า คุณแก๊ปเป็นตัวกวนนะครับ โอเค ตัวพระมันก็เล่นไม่ค่อย ไม่ใช่ ตัวพระมันก็เล่นง่ายฮะ แค่วิ่งบุก ไป มันมีพลังวิเศษคือ วาง พวก พวกอะไรวะ พวกไอวงกลมอะ พวกไอวงกลมอะ วางแล้วก็จะทำให้ตัวปีศาจ หยุด เอ้ยไม่ใช่เดินช้าๆหน่อย โอเค แต่ตอนนี้ยังไม่มี กดเริ่มเลยดิ กดเริ่มเลย no ไม่นะ กดเริ่มดิ ไม่นะ เอาแกเป็นตัวกวนไม่ใช่เหรอ ไม่เห็นเสียงเลย
ดูคลิป เราก็ต้องได้รับการพักผ่อน
อ๋อ
ที่ดีงาม
โอเค หัวล้านเนี่ย ชิงชิง คลิกขวาคือปล่อยแบบนี้นะ ติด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  ซ้าย ฟัน โอเค มาแล้ว ยิงวุ้หอหอวุ้หอหอ วุ้หอหอ อ่าง่ายมากตะกี้ แต่ถ้าเกิดมีตังเยอะกว่านี้ก็คงซื้อสัตว์ได้ เดี๋ยววิดีโอปะต่อไปค่อยบอก
Hey, I can hear you.
เอาใครอะ no ไม่นะ no มาแล้ว
Okay, cool.
no no มาตุบเลย ยิงมั่วหอ โอเค นั่นดีมาก บก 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 โอเค อย่างนี้นะครับ ชิงชิงชิง โอเค complete อ่ะ นี่ไง พระมันก็จะวางแบบนี้ได้ โอเค อ่ะ level up เอา อันนี้ดีกว่า แล้วก็ อันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้ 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 โอเค กดชิปคือดูแมป โอเคนั้นเราก็วางเหมือนเดิม ตรงนี้ อ้าว เป็นไรอ่ะ เฮ้ย No connection lost No ถูกคลิก No ตัดก่อนดีกว่า โอเค ต่อจากคัดตะกี้นะครับ กว่าจะหาห้องได้เป็นชั่วโมง โอเควางตรงนี้ แล้วก็ไปเอากล่อง แล้วก็มาวาง โอเค สร้างได้ก็สร้างๆไป สร้างได้ก็สร้างๆไป ไหนอยู่ไหนกันหมด อันนี้คือต้องมาเล่นคนเดียว เพราะว่าหาห้องไม่ได้เลย No ไม่ no No โอเค ไหนว่ากล่องอ๋อเนี่ย โอเค โอเค เริ่มเลยดีกว่า ยังยังเดี๋ยวกล่องโอเค พระนี่ก็เป็นคลาสที่ไม่ธรรมดา ก็โหดเหมือนกัน อ่า อันนี้เป็นเครื่องที่หาของ Item Box แล้วก็เปลี่ยน character นะ โอเค แต่อันนี้จะเล่นเป็นตรงนี้ ก็ไปหากล่องเหมือนเดิม
Two three four five six seven I love you.
โอเค แจ๊บ
อืม
เสียงพี่เบาปะ
ไม่ค่อย
โอเค โอเค กดเริ่มเลยดีกว่า โอเคกดตัว E ก็คงรู้นะครับว่ามันยังไง
เลขสี่ละ
โอเคอันนี้เป็น easy ก่อนนะ เข้ามาดิเข้ามาเร็วโหดโอ้กากัน เกิดเกิน เฮ้ย ตัวอะไรมันทำอะไรมันทำอะไร ทำไมไม่ทราบครับทำไมไม่ทราบ ทำไมไม่ทราบครับทำไมไม่ทราบครับอืม โอเคไปดูคริสตัล อ๋อปลอดภัยดี กดเลขสองนี่ โอเค ทำไมทำทำอะไรครับ โอเคแต่ถ้าเกิดกดคลิกซ้ายมันก็ จะทำงานอัตโนมัติ คลิกขวานี่คือต้องลง อากาโอ้ยไม่นะ โน ต้องรีบไป โน ทำไรอ่ะพวกมึงทำไร ทำไรกันอ่ากดเลขหนึ่งเพิ่มเลือด สอง
User joined your channel.
ใครมา
อ่าใครมา
User left your channel.
อ้าว
พี่บอส พี่บอส พี่บอสมา
no no
อย่าพูดโนดิขี้หูมันเต้น
จะเอง
อย่าพูดโนดิขี้หูเต้น
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ ขี้หูเต้น
โอ้โอ้ย ไม่นะอ่ะพี่พูดไม่แทนไม่ ยีตาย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  ทำไม โอเค ภารกิจที่หนึ่งก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ โอเค ภารกิจที่สาม โอเคนั้น จบเป็นแค่นี้แล้วกันนะครับแก๊ป say bye ดิ
อ่ะฮะฮะ
แก๊ป say bye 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 bye
บ๊ายบาย
อ่า <laughs> โอเค bye bye ครับ